การนี้มันเพิ่งจะมา สำเร็จเอาอีกโครงการเนี้ยซึ่งมันมันเป็นประโยชน์มากแล้วก็เตรียมที่จะขยายโครงการต่อไปอีกในโอกาสต่อไปในภายภาคหน้าครับ
เนื่องจากเราได้รับจัดสรรไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอาจจะทำเป็นโครงการนะครับระยะที่สองนะครับในปีงบประมาณถัดไปนะครับก็คิดว่าจะมีโครงการแนวๆนี้อีก
ขอบคุณมากครับที่มอบกรวยให้แก่โรงเรียนเราครับ
การใช้ยางพาราภายในประเทศตามนโยบายรัฐบาลแล้วจะได้ประโยชน์อย่างยิ่ง และคณะกรรมการนะครับ
การยางแห่งประเทศไทยนะครับคือเขาได้มอบทุนเพื่อให้ทำ ซี เอส อาร์ ให้กับแต่ละเขตซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดเขต ในประเทศไทยเรามีอยู่เจ็ดเขตก็เขตละสองล้าน ทีนี้ว่าพอดีเรามาแบ่งมาทำไอ้กรวยเนี่ยทั้งหมดล้านสามแล้วก็ไปทำเป็นบ่อมั่งอะไรมั่งบ่อไอ้ที่ปูด้วยน้ำยางปูผ้าที่เคลือบน้ำยางอ่ะ ครับนี่เราก็เรามาแบ่งเนี่ยทั้งหมดสี่จังหวัด สำหรับกรวยนี่เราแบ่งไปที่อุทัยธานีกับนครสวรรค์พันพันชิ้นแล้วก็มาที่ระยองกับจังหวัดตราดนี่อีกพันชิ้นครับเป็นโครงการ ซี เอส อาร์ ของการยางแห่งประเทศไทยครับ
กรวยยางพารานะครับที่ที่ที่เราใช้เนี่ยนะครับ อาจจะมองว่ามูลค่าจะสูงกว่ากรวยธรรมดาที่ขายตามตามท้องตลาดนะครับแต่ว่าแน่นอนครับอย่างแรกคือเรื่องของความคงทนนะครับถาวรเนี่ยนะครับอายุการใช้งานยาวนะครับแล้วก็ยิ่งกรวยจราจรเนี่ยนะครับเวลาเขาใช้ในงานจราจรเนี่ยมันมีโอกาสที่ต้องสัมผัสนะครับมีการกระแทกมีการ สัมผัสกับพื้นถนนหรือแสงแดดพวกนี้นะครับซึ่งคุณสมบัติของยางพาราเราเนี่ยสามารถที่จะกันกระแทกได้ดีนะครับอันนี้เป็นข้อเด่นเลยครับ สามารถใช้ได้นานกว่ากรวยจราจรปกติทั่วๆไปครับผม
กรวยนี้เออสำคัญกับโรงเรียนผมมากเลยครับ ไม่ไม่แตกหักง่ายหรือไม่ทำให้รถเหยียบหักง่ายครับ มีข้อดีอย่างหนึ่งครับคือ เอาไว้ลดความเร็วของรถที่วิ่งเร็วครับ แล้วก็ทำให้รถนี่ก็เขาจะเห็นว่าโรงเรียนเรามีกิจกรรมครับ ทำให้รถรถอื่นๆฮะที่เขาขับรถเร็วครับเขาก็จะขับช้าๆลงครับ แล้วก็ระวังเด็กให้มากครับ
เปรียบเทียบกับกรวยที่มีอยู่ ซึ่งเป็นกรวยเป็นกรวยพลาสติก และ หักง่ายแตกง่ายเปรียบพอกรวยของ การยางแห่งประเทศไทยที่จังหวัดตราดเป็นยางพารา ทำให้สามารถอยู่ได้นานและไม่แตกง่าย ขอบคุณมากครับที่มอบกรวยให้แก่โรงเรียนเราครับ
ก็จะทำกรวยเนี่ยเพราะว่าความต้องการของไอ้ ทั้งไอ้โรงเรียนแล้วก็อบต.แล้วก็ โรงพักน่ะจะมีความต้องการสูงแต่ทีนี้ว่าเราเนี่ยแบ่งมาแค่หกร้อยรู้สึกว่ามันยังไม่พอแจกเพราะฉะนั้นก็กะว่าปีหน้าเดี๋ยวจะเขียนโครงการอีกเพื่อจะเอามากระจายซึ่งซึ่งมันนี่เป็นกรวยที่ทำจากยางพาราโดยตรงเลยคือยางพาราร้อยเปอร์เซ็นต์ มาคือมันรถเหยียบได้มันไม่แตกมันดีดตัวกลับขึ้นมาเท่ากับว่าเป็นการส่งเสริมการใช้ยางภายในประเทศอีกอย่างหนึ่งครับ